ว่าร้องโกนว่าโกนป้มกันทำกันได้ไหมใจ อืมเป็นอะไรอะนายพูนเป็นเกลือนครับอ้าว นายพูนนี่แกเป็นคนที่ ดูแลตลกขบขันและมีเสาอากาศอะไรอยู่บนศีรษะนั่นน่ะไอ้นี่ที่ได้กินอยู่กับเจ้าเนี้ย ก็มันปิดเผือนเนี่ยรายการนี้ที่คุณก็หนุ่ยคุยก้าวไปออกอากาศได้ วันนั้นไปในรายการเอกใจรับลืมเด็กก็ไม่ไปแย่งก็ว่างนี้ ทำไมห้ามไปตั้งไว้ปลายหลวงเกือบตายบ่ม นายพูนอายุเท่าไหร่ตอนนี้ไม่คิดกับเอาจำเยมาใจเลือดเรื่องวันบ่ไม่เอาแล้ว เอาจำมันเนี่ย เออนี่นายพูน ตอนนี้บุคคลก็มาติดต่อสู่ขอลูกเราเป็นจำนวนมากคราวนี้เราก็ได้บอกว่าขอให้รอเวลาตอนนี้ข้าราชบริพารนักปราชญ์ราชบัณฑิตก็ได้คิดปัญหาธรรมะขึ้นมา บุคคลใดจะแต่งงานกับลูกเรานั้นคือหมายถึงว่าต้องผ่านการแก้ปัญหาธรรมะให้ลุล่วง คือไม่ถึงอาจารย์บัญญัติแล้วมีสิทธิ์เราเปิดโอกาสกว้างในภูเนยเปิดกว้างคือรือไปสร้างสีไม่วันนั้นอะไรหอยนู้เรือนจำอะไรไรเนี่ยไม่รู้ น้อยจริงนั่นเดี๋ยวพูดไป คือบุคคลใดก็ตามสามารถที่แก้ปัญหาในแง่ของธรรมะถูกต้องยินดีที่จะแต่งงานกับลูกของเรา ทุกคนมีสิทธิ์นะนายพูนคือหมายถึงว่าพี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนาพ่อค้าข้าราชการก็มีสิทธิ์ อ๋อคือทุกคนมีสิทธิ์แม้แต่ว่าคือนายพูนก็มีสิทธิ์แต่อายุยังไม่เกินสามสิบ ผมหยิบแป๊ดนี่ครับ แต่งงานแล้วยังถ้าเป็นโสดมีสิทธิ์แต่งไงน้ำใจแต่งแล้ว เจ้าเจ้าผอนเหม็นบ่มใจแม่เจือพอเจือรองหวีดวุ้ยตายตายใครเอาสมเสร็จมาแต่งงานมา ว่าเราสมเสร็จ เออนายพูน ปัญหานี้ออกสู่หน่วยประชาสัมพันธ์ว่าคุณก็หน่วยคุยเก้าแปดถึงตึงที่เก้า หน่วยลาเจ้าจันตึงชุก ว่า คุณไปตึงจมรมรักมันเกิด ตุกตุกรานติดไว้กันที่รานทิพจ้องหนักจัดติดไว้จำได้จิ้นกาจะกำปืนบ้านปืนเมืองเราไปติดเอาไว้จิ้นกาปืนเมืองก็ได้รู้เรื่องนี้กันห้องอาหารครัวนครหน่วยคุณรู้ตำเราก็เอาไว้ตุกแอง ก็จะจ้านตีของท่านนายกร่มนึกเกชาติในเกณฑ์เทศบาลติดในตัวไป ตุกแองนักจัดรายการเสียงดังใจดีนั่นคือคุณสมพรรักว่านเอาบรรยากาศสื่อมวลชนต่างตัวระดับและวิทยุอสมตคุยข่าวคว้าข่าวมาคุยเอาไปหมดเลยที่มัน ตรงกวงกัดเมืองนครและกวงกัดมีเดียตั้งมัดเอาตั้งเป็น ตั้งมัดตั้งเพเอาเพอะไรนั่นเอ็มร้อยเดี๋ยวเขาซื้อมาเอาหมด นายพูนี่พูดเป็นเล่นไปคนเราในเรื่องจริงไม่ได้นะครับพระองค์ตอนนี้บ้านเมืองมันกลับกันเรื่องเกิน ไม่ลำบากเออ ไปถามก็อย่างนี้นะนายพูนนะปัญหาในแง่ของธรรมะนะเราถามว่า โลกมนุษย์นี้แม่ผู้ยิ่งใหญ่มีอยู่เท่าไหร่ใครรู้จักแม่รู้จักพ่อรู้จักผู้บุปการีรู้ด้วยแง่ธรรมะถือว่าเป็นคนดีนี่คือสิ่งสำคัญที่มนุษย์เราจะต้องรู้จักเคารพ แต่องค์ยิ่งนะคุณบ้านหนองกองหน้าตอบได้รูปร่างไม่ลอกไม่สำคัญ ขอให้มีสติปัญญานั้นคือค่าของมนุษย์ในภูนผลทุเรียนน่ะมีหนามน่าเกลียดแต่เนื้อในอร่อย จริงไหมพระเจ้าค่ะผลกีกาสีสวยแต่เนื้อในขมเราได้เคยได้กระม่อนทองง่ายใจห้องไปดิ ทำไมยุ่มตึ๊บไหม แต่นี่พอเอ็นน้อยก็โยนไม่อันจีกเนื้อในตรงนั้นไง นั้นนายพูนนำข่าวนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนทูลลาพระเจ้าค่ะ จอมยาวังรับสั่งความหนุ่ยหน้าตามที่ทรงคิด เปิดโอกาสให้บัณฑิตหรือผู้รู้ มาสู้กรุงศรี อยู่ระหว่างรอวีรชนคนมีปัญญา ต่อปัญหาในพระบุรีออตั้งสักที ลองไอ้น้องพี่ได้คอยฟัง เออยายเออได้คอยฟัง ในแง่ของธรรมะ แม่ผู้ยิ่งใหญ่มีอยู่เท่าไหร่ ทำไมถึงยิ่งใหญ่ เหตุผล สัจธรรมความจริงเป็นเครื่องยืนยัน พิสูจน์ให้เห็นเด่นชัด เหนือฟ้ามันย่อมมีฟ้าเหนือสติปัญญาย่อมมีผู้รู้ ใครจะสามารถ ตอบปัญหานี้ได้ถูกต้อง ครับพี่น้องติดตามมาในสาระของนิยาย โอกาสนี้กระผมจะนำท่านผู้ชมมาสู่สำนัก ปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์วินยูณสถานที่ตรงนี้ก็เรียกกันว่าสำนักวัดทุ่งทราย ทุกๆวันพระอาจารย์ให้การอบรมบ่มนิสัยมอบหมายภาระหน้าที่ฝึกฝนศิษย์ให้เป็นคนดีในสังคม วันนี้พระอาจารย์ได้เรียกบรรดาสานุศิษย์มาพร้อมหน้าพร้อมตา จะมอบหมายภาระหน้าที่หรือจะให้การอบรมบ่มนิสัยด้วยเรื่องใดสาระใด ครับพี่น้องทำความเข้าใจจากสาระของนิยายครับ ลองอันว่าดีสามหรืองามสองนี่มนุษย์เราต้องรู้คิด ถือกำเนิดเราเกิดมามีชีวิตคือมนุษย์ หน่วยนามันควรดีควรงามนะจุดไหน อันหลักธรรมนี้คำสอนควรสังวรใจทำอะไรให้รู้คิด รู้สร้างขาชีวิตคน อันแก้วแหวนเงินทองทรัพย์สิ่งของที่อยู่นอกกาย เมื่อตกหล่นก็สู้นายเมื่อตายเราไม่ได้ใจปอน อันคุณงามความดีมันตีค่าราคาคน บุญกุศลมาสร้างไว้ชีวิตได้กำไร แต่อย่าเต่าแต่กินกินแล้วนอนนอน พอไม่ว่าเมื่อฟังปอดซ้อนแล้วนำมาคิด แล้วนะนานุย แล้วอย่าเท่าแต่กินกินแล้วนอนนอน ฟังพอซ้อนนำมากิจให้รู้ฝึกจิตให้รู้ธรรม ต่อไม้ว่านำนิสัย พระอาจารย์นี่มีเมตตาธรรมเปี่ยมล้นไปด้วยความกรุณาชีวิตของทิพย์อุบลนี่ถ้าไม่มีพระอาจารย์ชุบเลี้ยงมันต้องมีลูกมนุษย์เรานี่ผู้รู้ธรรมะธรรมะนี่คือสิ่งที่เบต้ากันธรรมะคุ้มครองโลกทิพย์อุบลนี่ถึงจะกำพร้าพ่อกำพร้าแม่แต่เธอขยันหมั่นเพียรก็ด้วยความเมตตาที่ท่านอาจารย์ได้อบรมเพราะว่าคอยเป็นห่วงไม่เธอลูก วิชาความรู้ครูสอน เรียนรู้ได้นำไปใช้ทุกนั่นแหละเท่านั้นแหละมันพิษกายจ้องตัวลั่ง คราวนี้คนเรานี่ลูกถ้าไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองนั้นเกิดมาตีหนึ่งก็มันเสียชาติเกิด ทุกขิดแหละแต่ติปุบลนี่อายุกับล่วงสิบแปดแล้วค่ะสิบแปด นายเปียกกับนายบุญแก้วจู้จ้องคนแก่จ้องรอยหรือมึงบวกกัน แต่ความรู้ได้จะครึ่งแดกไหมลูก มึงคิดแลตา คราวนี้จ้านนี้ให้ความรู้เหมือนกัน เมื่อเอาข้าวเปลือกมาติ้มมาตำไม่รู้ คนติ้มตำข้าวเปลือกกันต้องการได้มาเล็ดข้าวซ่านแต่กรอกนี้นะว่าได้ซ่านแม็กเดียวแล้ว ที่ได้แกรบกันสักกำรำกันสักหยุม แต่ไม่ต้องพูดกันไก่แกรบไก่รำไก่ซ่านรู้ตัวเอง อาจารย์เปรียบเทียบอุปมาเห็นได้ชัดครับผมเข้าใจ กูนี่น่าวัดรำ น้องติปุบลนั้นซ่านนี่ตังข้าววอดอยู่ กูรำ แกรบก็ไม่ใช่ก็นึกมันได้ก็ดี มันน่ารู้ตัวไหมไอ้คนที่มันไม่คิดนั้น อันพอล่วงว่ามึงแกรบเรื่องเปรียบ มึงคิดแรกแกเปรียบเทียบไม่มีขาเลย คนเราถ้าไม่ลึกซึ้งมันมักจะมองขาไม่ค่อยเห็น มึงปรับปรุงตัวเองแต่มั่งเลยลูกไหนเปียก ผมปรับปรุงปลื้อแล้วยัน แต่ว่ามึงมีขาตรงไหนอ่ะยิ่งอาจารย์บอกก็เหมือนแกลบอยู่แล้วนะไม่รู้ตัวอีกเหรอ นี่มึงเนรคุณกู จะเนรคุณอะไรอ่ะ ถ้าไม่มีแกลบนี่มีข้าวสารนี่ไหมมึงเชื่อกูตา ที่มีมาเล็ดข้าวสารอยู่ได้ปลอกแกลบลุดได้ดอกเรา มึงคิดให้ดีแต่ถ้าไม่มีแกลบเลยเป็นข้าวเปลืออยู่นั่นแหละ ทีนี้อาจารย์นี่นะไม่ใช่ที่ว่าปลื้มศิษย์โบนั่นครูควรที่ปลื้มใจอืมแลตา ก็ซ่อนไอ้ศิษย์มีความฉลาดแต่ศิษย์โบปลื้มใจเปลือแล้วถ้าศิษย์ฉลาดหมดทุกคนเลยครูไม่ว่างงานแต่ห้อง นี่เราอยู่ให้ครูได้มีงานทำนี่ได้ไปนั่งไปนั่งไป มันมาเห็นในกล้องนี่เขาเรียกว่าเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นชัวเป็นดี แค่พูดแล้วนี่แค่ล้อเป็นนั้นกูกูเปิดเกมมัน เปิดเกมเพื่อเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นชัวเป็นดีเห็นพี่เป็นกุศลา มันดูแต่ปันนันเนี่ยมึง พี่เปียกนี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะคิดอะไรให้รอบคอบแล้วไปคิดได้นักหน้าครูคิดได้แล้ว บายใจไปตาอาจารย์เด้อผมอยู่ที่นี่นั่นผมไม่ใจเดือดร้อนเลยสักอย่างหนึ่งนี่ผมทำให้อาจารย์ได้มีงานซ่อนเออได้บอกว่านี่ลูกเออไปหนังไปหนังมึงไปหนัง เพราะต้องการให้ความรู้มันไปปันนี้ไปปันนั้นไปปันนี้ซ่อนสู้นี่อาจารย์มันดัดอ้างมาเนี่ยโอ้เจ็บเปียบเลย ทำไมเลยคะอ๋ออ้างมาแต่มวนแล้วดัดปลือก็ไม่ตรงเหมือนคนนั่นแหละสันดานมันนั่น สันดอนคุดได้แต่สันดานมันโต ห้างมาในวัดมวนมวนอยู่สู้ดัดแล้วแต่ลูกไม่ใช่ใครดัดได้แล้วเราดึงให้ถือมันถือปล่อยก็มวนลบเหมือนพวกนี้พอต่อหน้าชาติมันดีพอหลับหลังก็มวนมันนั่งมาเลยไอ้อาจารย์วันนี้จัดว่าไม่ไม่เบรกเลยอาจารย์ ก็พยายามขยันนี่พี่ปุ่นแก้วเอออาจารย์เจ็บเปียกก็แค่ว่าตอนเรามันดัดนั่งมา มึงจำไม่ได้คนพรำดัดนั่งมาก็ไม่ไกลบายเหมือนกันมึงเชื่อกูเลย ห้างมามันมวนอยู่แล้วไปดัดมันทำไร เพื่อ หรือแกพูดเข้าตัวเองเบ้ตัวเองเพื่อ มึงคิดแล้วเราลูกศิษย์แกเปรียบกับนางมาลูกศิษย์นางมาแหละตัวมามันก็อาจารย์แหละพี่เปียกอะไรอ่ะ ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะเว่าอาจารย์แกพูดไปเอง ชัด เป็นปนันมึงเปียกบาปมัน บาปมาบาปไป กูไม่กูไม่เที่ยวบังคับก้องมันธรรมชาติสร้างไป สร้างเพื่อไปแล้ววงตรีเอกชัยวันนั้นนั่งเครื่องอกงาม คันนี้งามมึงรู้แล้วกางเกงกูกางเกงก็แจ้งน้ำท่วมไม่มีไม่มีซิปเลย แต่ดีกันแหละก็อิสระโอ้แล้ว ห้างเครื่องอกเดี๋ยวยายมานี่เบ้ คิดแล้ว ลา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 เดียยายมานี่มานั่งเรืออ่างทองเสียเหลียวไก่กูรู้ก็ขึ้นร้อย กูนึกตามใจเอ้ยไอ้เก้กูว่ามันแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ขึ้นหนักจังแม่ บายใจเลยว่ากูเดินกินว่าจับใจไปปลาในคนลี่กอกปลาร่องว่าไป อันภูมิใจเลยเรื่องปนันภูมิใจ ทุแลแต่ลูกมาแต่ได้เกลือกมิ้นมันเลยมันดีใจเรา แล้วค่อยตาแพ้ไงมาแล้วเราบ่รู้เดียจ้ะ นี่ ก็ติดประเภทนี้อยู่แล้ว อย่าไปสนใจแต่ลูกพอนี่คือวัดครูจ้อนซิดนั่นเหมือนกับปลูกผืนปลูกพ้นทำไมเลยคะเธอแล่แต่ลูกที่อุบลหน้ากุดนั่นม่วงที่อยู่หน้ากุดนั่นมันออกดอกมามันติดลูกเริ่มจริงๆมีลูกที่ลูก หนูนับไปสิบเอ็ดผลค่ะตอนนี้เหลือสี่ผลเออเจ็ดผลนวลมันเป็นม่วงโบโบลูกมันเล่นเบง นี่ของจ้านโผดอกของมาซ้ำน้อย แต่หน้าไหวติดสักน้อย ที่เล่นแต่สักช่องไอ้ยะ ไอ้นี่ไม่ใช่เพราะลูกม่วงหรอกที่เล่นนั่นเพราะเจ้าม่วงรักษาลูกไม่ดี เด้ไม้ท่ามีบินไปนั่นบินมาบินลบแล้วนี่ไม้รังไงปะ มันอย่างนี้นักไปเพอนู่น แล้วมึงคิดแล้วที่พี่โต๊ดพลื้อไก่ตายอะกับเจ้าไก่เลี้ยงดีมาตีตายเออ นี่มาโต๊ดไก่ มึงเห็นไหมกูอุ้มไก่ไปชนบอกว่ากูตีเพื่อนไม่ได้เท้ากูรุมเปรียเดียวกูจัดตัวนู้ตายเลย อืมช่วยกันเลยคนเราไม่ช่วยพลื้อมันแทงไม่ทันแล้วอะ แต่เจ้าไก่นู้แรงไรมั้งแรงไรมันก็จัดกูกันเลย กันนี่เจ้าบอลยกไก่ออกเลยเจ้าไก่ตีกันไม่ดีว่า ตายกันนุกแกตายแบบว่าถ้าไม่ตื่นตายกูควันเอออ่ะ เฮ้ยมึงคอยคุยกับมันตั้ง มันอยู่แต่พันนั้นนะชีวิตมันแต่ละวันแต่ละคืน ขั้นนี้พอได้ขึ้นเป็นวัดเป็นกรอนไหมลูกนะค่ะ มนุษย์เรานี่เขาเรียกว่าต้องสำรวจตัวเองให้พบ ห้าปัญหาห้าพ้นงานให้พบให้รู้ขาของมนุษย์ ขาของมนุษย์ขาของคนมันอยู่ที่พ้นของงานลูกนะ แค่นี้เราปฏิบัติภาระหน้าที่อะไรเอาไว้เขาว่าแล้วรู้วิชา รู้อาชีพต้องรู้ธรรมะด้วยค่ะนี่สิ่งสำคัญธรรมะคุ้มครองโลก มนุษย์เราต้องดีเอกรอบซ่ามาไม่กรอบซ่องนี่คือจุดสำคัญ พอเคยสอนลูกนะค่ะอาจารย์เคยสอนมนุษย์เราดีครบสามงามไม่ครบสองในร่างกายนี้ถือว่าดีเลิศงามเลิศนั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่มึงเห็นไหมคนเข้าใจ ใครใครใครยังจำได้บทนี้จำได้ว่าดีซ้ำดีแบบไหนใครรู้ยกมือดีลูก โอ้ข้าวกันออกดอกแล้วเว้ยหมวงกันนี่เว้ย อ่าในในลองพูดไปที่ทิพอุบล อาจารย์ตาตามตาตาตามเนี่ย เออเนี่ยแกแล้วก็ได้จ้ะ ไปนั่งกอดรำคาญจริงๆอ่ะไปไม่เปล่าแล้วแล้วก็เกียร์ลุดปนันอย่าไปยุ่งมันนะ อย่ารำคาญนี้ตายอันวันพระคนมาทำบุญ พอก็กลับบ้านนะจ๊ะ น้องเปียกก็ไปยืนเหี่ยวดักทางพบว่าเขาเห็นงูไปยืนกันเต็มไม่อันเดินแหล่เรื่องมันนะ มึงเตือนเตือนไม่ใจมาที่ไปเหี่ยวอยู่ตรงในที่สาธารณชนอุจาตา คนไม่อันเดินไปเหี่ยวดักทางอยู่เขาอายก็เลยเขาไม่อันเดินผมว่าเลยไว้มาผมคุ้มคอไว้แล้วนี่ มันติดใจอยู่หรอมาตัวเติบอย่างยุ่งอยู่ไอ้นี่ไม่ใช่เต่าได้อาจจะ ไม่อ่านมาเองก็กลัวเลยน้องเปียกเออมึงยืนค่อยรออยู่นี่กลางวันเกลือเบอร์กลางกี้ไหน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  มันอยู่แต่ปัญหานี่ป้อมกับเจี๊ยกับเปียกนี่ พี่ปุถจ้านี่เมื่อก่อนนี่เก่งความรู้ก็ดีมันก็ว่าแล้วเกลืออยู่แค่น้ำงำลายหมด ชัดเรือเกลือน้อยลายข้าวเพอย่างนี้ดัน นี่รู้จริงเหรอตีข้าวมันนี่ตีมายืนคว้างนี่ไอ้ตีอุบลมันตอบรู้จริงเออเออแหล่พูดแหล่พูด มีสัมมาคารวะบ้างสิคนเราเป็นศิษย์เคารพครูบาอาจารย์ก็เป็นมงคลแก่ตัวเองเออมึงซ่อนมันมั่งดิลูก ก็ก็ตอนอาจารย์ผมพูดหรือไม่ผมไม่ควรที่เออจริง ผมคิดว่าพูดอยู่กับพวกนี้แต่รู้อะไรแหละมาคุยอยู่กับอาจารย์ก็ขอโทษ เออไม่ต้องร้องเลยแต่สำนึกถ้าเราก็เติบแล้วนะ อย่าแถวเออมันผิดพลั้งเพื่อ เออลืม เออไม่ต้องตอบมันแล้วปากมันอย่าเออที่นั่งพูดกับหรือนี่ เออดีแล้วและดีมันรู้มันสำนึก อย่าเออแล้วนะกันนี้นะ มันหือนะกู แล้วน่าดูดิไม่มีโรไรเลยจากจริงหนึ่งไม้ปึ๊ดเลยนี่ไก่กวักไก่ก็ยกไก่ลงก็ขึ้นกวักเองแตกมัดรัง นี่มันเรื่องอะไรอ่ะเอ็นดูเจ็ดวันเน่ะเพื่อนไม่ได้กินเลย กว่าลงแต่น้องไก่ปีกว่าไก่เหลา <laughs> น้องไก่ มึงเชื่อไหมไม่ทันอุปตั้งตีนแตกซ้ำแล้วแมน ตอบไม่ตู้ก็จะตีใหม่เท่านี้ต่อเดียวนี่เข้ามายุ่งเวลาผู้อื่น ตอบตู้หรือกูตีคืนนะ อะไรอะวะแกจวนนั้น ไม่เคยเห็นไหนเปียกฟังธรรมะ จริงด้วยค่ะอาจารย์สอนลุกขึ้นหนีทุกทีมันไม่เคยฟังเคยบอก กูลงไปนั่งฟังปลายมังคุด อันเลยเตะกวางธรรมะปลายมังคุดเลยมันอยู่ตีกวางหรือไม่กวาง มึงหนังหน้าธรรมะจริงกูยอมรับแต่มึงหนังพูดเรื่องประกาศมาเลย ไม่ใช่ว่าคนอยู่ตึ้งน่ะตีได้มึงแลวักแฉแกงอยู่เตียงกี่ปีกี่เดือนมานอนได้กินจากบองปลา มึงหนังปลายมังคุดแต่มึงฟังเพื่อขึ้นหลักมังคุดและควังแลเจ้าข้องอยู่ในเลวเลย มึงจำไม่ได้เออเออเอาตาไอ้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 ธรรมะปลายมังคุด อาจารย์ว่าดีซะมันดีเปลืออาจารย์ว่ามนุษย์เราดีได้สามทางในการปฏิบัติตนหนึ่งดีทางกาย เรียกว่ากายทุจริตคือปฏิบัติตนเป็นคนดีตอนนั้นขึ้นตึงฟางมังคุดแล้ว ช่องดีด้วยวาจาเรียกว่าจีทุจริตพูดดีไม่พูดยาบไม่พูดเท็จไม่พูดเปิดเจอไม่พูดจ้อเสียดตอนนั้นได้ช่องลูกแล้ว โอ้มันตอบถูกเหมือนกัน มึงกันเล็กดีนี่ลูกตาตีไอ้ดีนี่เป็นมิตรพระที่ได้ชายพ้นนี่ ไม่คิดพี่เปียกแกตอบได้แกเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเอาตำพัวแต่ไอ้บ้าเนี่ย พูดแค่นี้เอาทำผัว เอาถ้าไม่เอาอย่ายอก